สวัสดีค่ะ ลืมดูวีโอแต่โมอยู่ วีโอที่สี่แล้วเนาะ โม อันนี้คือบานเย็นนะคะดำหัวดำตีนดำนะคะคุณสุจะอัดไว้เลยทีเดียวเลยนะคะ จะไม่ต้องอัดอีกเนาะ อันนี้คือสีปูนแดงนะคะ เหมือนที่พี่อะไรตัดเนาะปูนแดง ปูนแดงที่ตัดออกมาก็สวยนะคะ พี่อะไรตัดเนาะ นี่ไง ปูนแดงที่เขาตัดแล้วนะคะ ปูนแดงเขาตัดแล้วนะคะ นี่คือสีปูนแดงนะคะ นะคะ แดงแล้วตัดแล้วก็สวยนะคะพูดถึงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสี่ผืนก็ส่งฟรีเนาะ เหลือผืนเดียวนะคะปูนแดง เหลืออย่างละผืนอย่างละผืนนะคะ นะคะตัดให้มันครบสี่ผืนเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ สีน้ำเงินนะคะน้ำเงิน น้ำเงินอมม่วงนิดๆนะคะ แล้วสีเยอะสีนางพญาของคุณสุนะคะ ตัดใครใส่เมื่อไหร่สวยเมื่อนั้น <laughs> ดูดูดีดูหนัง ชมพูนุชแล้วก็ครีมนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นางสวยอยู่แล้วเนาะไม่ต้องว่ากัน นางสวยอยู่แล้วทุกคนรู้นะคะตัวนี้ชมพูนมนะคะชมพูนมคือหัวแดงตีนแดงเขาดีก็ตรงที่ว่าหัวแดงตีนแดงนะคะชมพูนมหวานๆแต่เขาเอาตัวเข้มมาใส่ที่นางเอก นางเอกเขาใส่ตัวนี้นะคะยายาเขาใส่สีนี้นะคะแล้วก็สีครีมนะคะใครอยากเป็นนางเอกก็ใส่สีที่นางเอกใส่แล้วกันนะคะ ชมพูบานเย็นคุณสุพูดแล้วเนาะ แล้วก็สีนี้นะคะคุณสุชอบสีนี้คือเขียวมะนาวนะคะ นะคะเขียวมะนาวหัวดำตีนดำนะคะ เห็นไหมคะเขาดูแปลกดีดูสวยดี เขียวเดี่ยวซับแล้วค่ะปีนี้เขาให้ใส่สีเขียวใช่ไหม แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงหัวฟ้าตีนฟ้านะคะ ใครอยากให้แปลกกับเพื่อนก็ใส่เอาสีแปลกๆไปนะคะโอเคครบแล้วค่ะนะคะครบตัวสีแล้วนะคะ สุก็อัดวีโอ ครบแล้วนะคะ ถ้าใครอยากตัดสวยๆออกมามีคุณค่านะคะถึงผ้าถุงก็จะถูกจริงแต่เวลาตัดออกมาสวยแล้วก็ใส่สบายนะคะและใส่ก็ใส่สบายอยู่แล้วนะคะลองดูนะคะลองตัดดูคุณสุก็ใส่สบายคุณสุคิดว่า คุณสุก็ชอบผ้าผ้าฝ้ายตัวนี้ใส่สบายมากยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ เขาก็ทอก็แน่นก็ใช้ได้นะคะโอเคถึงเขาจะถูกจริงแต่เขาก็ เขาก็ ราคาราคาเขาถูกแต่คุณภาพเขาเกิน <laughs> เกินร้อยเลยค่ะ คุณภาพเกินร้อยนะคะ โอเค แต่ถ้าใครจะตัดก็ แจ้งคุณสุนะคะวัดวัดเอวหน้าท้องนะคะแล้วก็สะโพกแล้วก็ความยาวนะคะถ้าใครจะตัดนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะแพ็คส่งนะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะคะถึงแน่นอนเนาะ โอเค คุณสุขออนุญาตเอาผ้าถุงลงก่อนนะคะ เอาผ้าถุงลง ลงเก็บๆก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร คลิปที่สี่เดี๋ยวคุณสุจะอัดแล้วคุณสุก็จะลง ลงคลิปบาย เป็นพรุ่งนี้ไปเลยนะคะวันนี้ก็คิดว่าจะแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวไงผ้าถุงพรุ่งนี้คุณสุจะอัดผ้าถุงที่มาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้างั้นก็ เราก็คุยกันต่อเพราะว่าคลิปมันก็เพิ่งได้สามนาทีคือคลิปที่สี่เพิ่งได้สามนาทีนะคะถ้าใครจะตัดก็วัดเอวนะคะคือวัดให้พอดีเลยนะคะวัดเอววัดหน้าท้องวัดสะโพกวัดความยาวนะคะถ้าตัดป้ายคุณสุคิดสามร้อยถ้าตัดสำเร็จนะคะสำเร็จคือตีเกตลงมาสิบสอง สิบห้าแล้วแต่เรานะคะให้บอกได้นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะแต่ถ้าตัดตัดแบบอัดจีบสี่ร้อยนะคะก็ไปตามสเก็บสเก็บคืออัดจีบคือจีบสี่จีบจีบสามสามจีบนะคะเป็นจีบสามจีบเหมือนคุณสุโชว์เมื่อกี้นะคะตัดยากนะคะน้องก็บอกว่าช่างบอกว่า วันหนึ่งคือได้ตัวเดียววันหนึ่ง <laughs> ได้ตัวเดียวเขาบอกมันทำยากมันจับจีบยากนะคะแล้วต้องมาทำโบมาทำกระดุมโอ้โหเยอะแยะนะคะหลายเรื่องเหมือนกันอัดผ้ากาวอีกนะคะ นะเขาบอกว่าต้องผืนหนึ่งได้วันหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัดอะป้าตัด ป้ายสำเร็จก็วันหนึ่งก็วันคืนยังได้สามตัวอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ เขาก็อาทิตย์หนึ่งมาส่งคุณสุทีถ้าคุณสุยังไม่พูดถึงชื่อใครก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าเขาก็จะมาอะไรนะคะแต่ถ้าถึงคุณสุเอ่ยเอ่ยถึงเดี๋ยวคุณสุก็แพ็คส่งนะคะแพ็คส่งแน่นอนนะคะแพ็คส่งแน่นอนตอนนี้คุณสุก็จะ พูดถึงในการยึดติดของนะคะคุณสุบอกว่าตัวคุณสุยังเป็นใช่ไหมคะยึดติดนี่มันมันมันเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์มันกังวลนะคะถามว่าทุกข์มากไหมคุณสุก็ไม่ค่อยทุกข์มากเพราะปกติก็ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งนอกโลกาแต่เพียงแต่ว่าคือสิ่งที่เราเคยเคยอยู่เคยก็เหมือนลูกที่เขาเสียคือที่คุณสุ ที่ที่คุณสุไม่อยากกลับไปอยู่กรุงเทพเพราะเพราะลูกชายคนโตเขาเสียแล้วเขาแล้วสุอยู่จุดนั้นกับเขานะคะพอไปแล้วมันจะคิดถึงมันไปอยู่จุดเก่าๆเห็นห้องเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุเลยมาอยู่กาฬสินธุ์สุคิดว่าอยู่ห่างๆแต่แบบว่าปล่อยมือปล่อยมือแต่ไม่ปล่อยใจก็ทุกข์เหมือนเดิมนะคะแต่ทุกข์น้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้จุดเดิมนะคะเขาบอกว่าบุคคลที่ย้ายที่บุคคลนั้นจะไม่จะคิดถึงน้อยกว่าบุคคลที่อยู่กับที่นะคะถ้าบุคคลไหนที่อยู่กับที่ก็จะคิดถึงมากกว่าบุคคลที่ย้ายที่นะคะถ้าเรามีความทุกข์และเกิดเรื่องอะไรกับเราให้ย้ายที่นะคะย้ายย้ายที่ย้ายตำแหน่งย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> หาคนคุยหาคนระบายอะไรเงี้ยคืออย่าอยู่คนเดียวนะคะถ้าอยู่คนเดียวเราจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะบางคนสุก็วันแรกคุณสุก็ยังไปอยู่ไปนอนห้องลูกชายเลย <laughs> ยังมีกลิ่นอายของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาเสียวันแรกนะคะพอไปงานศพมาไปวัดกลับมาก็ไปนอนห้องเขานะคะก็ยังมีกลิ่นอายของเขาคุณสุถึงบอกว่าให้ย้ายตัวเองนะคะ กาลเวลาจะรักษาทุกอย่างนะคะ คือทุกอย่างก็ให้กาลเวลารักษาถามว่าลืมไหมไม่ลืมแน่นอนนะคะแต่น้อยลงนะคะทุกน้อยลงเนาะเราก็หาอะไรทำเพลินๆก็เหมือนคุณสุ มาคิดเรื่องถักเสื้อมันก็เพลินไปพอเพลินไปกาลเวลาก็ผ่านไปตอนนี้เขาก็ ผ่านไปสามปีแล้วก็ทุกน้อยลงนะคะทุกน้อยลงนะ <laughs> การยึดติดนี่ก็สุที่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกข์ที่สุดของของมนุษย์โลกแล้วนะคะการยึดติดของมนุษย์ขณะคุณสุบอกว่าขณะคุณสุยังกังวลเลยนะวันนี้วันนี้วันนี้คุณสุนอนตื่นตีสี่นะนอนไม่หลับคุณสุเลยบอกตัวเองว่าโอเคถ้านอนไม่หลับก็ทำงานซะ <laughs> เลยเอาเสื้อมาถักนะถักไปถักมาง่วง <laughs> นอนต่อเลยตีห้านอนต่อตื่นอีกทีหกโมงสิบห้าเลยนะก็ไปส่งหลานไปก็ว่า ก็ไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ความฝันล่ะค่ะคือ มนุษย์เนี่ยนะคะ ชอบฝันนะคะเขาบอกว่าฝันเป็นจริง ฝันนี้ฝันนี้เกิดจะขึ้นจากสามทางนะคะความฝันของเรานะคะฝันเนี่ยทางแรกคือเกิดจากกายเราที่ไม่สบายนะคะอาการของกายนะคะอาการของกายแต่ว่าเราปวดเราเจ็บท้องเราปวดหัวเราปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะฝันนะคะจะฝันว่าไปย้ายที่นะคะไปนั่งตรงไหนก็ก็ฉี่ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คืออาการนะคะอาการของร่างกายเรานะคะเราก็จะเกิดความฝันขึ้นมานะคะแล้วก็อีกอย่างคืออะไรนะความกังวลนะความคิดก่อนนอนกังวลก็เหมือนสุขกังวลเมื่อคืนนี้แหละค่ะก็จะฝันนะ <laughs> ก็จะฝันนะคะ ก็จะฝันเรื่องที่เราปฏิปต่อที่เราคิดนั่นแหละค่ะนะคะเรากังวลก็จะฝันต่อนะคะ อีกฝันอย่างหนึ่งก็คือเทวดาดลใจนะคะ ฝันฝันอันที่สามนี่จะแม่นนะคะก็คือคนจะถูกหวยหรือไม่ถูกก็ตอนที่สามนี่แหละเทวดาดลใจนะคะก็คือขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เทวดาเขาจะให้เราแล้วเราก็จะฝันนะคะอันนี้ก็คือฝันฝันที่เกิดขึ้นสามทางนะคะนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังคิดว่าเพื่อนๆต่างก็รู้กันอยู่แล้วนะแต่เราก็มาเล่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 ากันฟังนะคะเราเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองแต่ถ้าใครจะเอาผ้าถุงลายตะลองเหมือนคุณสุนะคะลายตะลองขิดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสี่ผืนคุณสุจะส่งฟรีนะคะลองเอาไปตัดดูรับรองนะคะนิ่มๆใส่สบายใส่อยู่บ้านใส่ถูบ้านนะคะใส่ออกงานได้บ้าง <laughs> แล้วว่าเขาจะนิ่มไปเรื่อยๆนะคะนิ่มไปเรื่อยๆอัตการเราไม่มียับนะคะนะใส่สบายๆเนาะใส่ของถูกนะแต่ก็ดูดีเหมือนเหมือนกันนะคะโอเคนะคะธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ